กินเลยกินเลย Bangkok Thailand ทำซุปมะเขือจ้า จะต้มไข่ให้ปอกง่ายโดยการเจาะรูด้านป้านจ้ะ ลองดูลองดูนะ ผักจิ้มจ้า ก็เกือบจะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ปาริดาต้มไข่ไก่แล้วไม่แตก ปกติยังไงก็ต้องแตกนะ ข้าวเหนียวมาแล้วร้อนๆ ดูการปรุงไปด้วยนิดหน่อยเนาะเพื่อความบันเทิง บีบบักนาวเลยพี่น้อง บื้อข้าวคั่วเราอย่างหอมคั่วใหม่ๆพี่น้องใส่ได้หลายโลด ข้าวคั่ว ใส่พริกป่นอีกเพื่อความบันเทิงใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่อีกเพื่อความบันเทิงหอมมากเลยพี่น้อง จะเผ็ดไปไหม ตามอ่างพี่อ่างน้องหน่อยกันนะมา เพื่อความบันเทิง ดูพอสมควร กินหยังก็แซ่บแหกก็เฮ็ดจังไดพี่น้อง ซอยข่อยแหน่ หอมทะลุซอย เพื่อนๆมาดูปาริดาปอกไข่ได้กริบเลย มันได้ผลจริงๆ เดี๋ยววันหน้ารีวิว ตอนนี้ขอให้เพื่อนๆวางทุกอย่างลง มาทานข้าวกับปาริดาก่อน มีเยอะค่ะ มีเยอะ เบอร์นี่เด้ ไข่ต้มข้าวเหนียว ซุปมะเขือ นี่ก็นี่ อิ่มอยู่ดอกพี่น้อง มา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  จริงๆนะอยากเปิดครัวนะ ต้อนรับเพื่อนๆเนาะ รับวันละ2โต๊ะพอ กินเลยกินเลย ข้าวคั่วก็หอม พริกป่นก็หอม ปลาทูก็อ้วน ปลาร้าก็หอม Sorry ใส่ผงชูรสหน่อยหนึ่ง ใส่หอม ใส่กระเทียม หลายคนก็ขั่วเนาะ บางคนเอาไปย่างเอา เออ หอมกระเทียมพริกสด คือแซ่บไปหนาดอะ เดี๋ยวก็จิลาไปก่อนนะพี่น้อง โทรศัพท์ข่อยนี่ไม่เป็นใจเลยอ่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาเยี่ยมชมอ่ะ อุทัยทิพย์ชื่นใจพี่น้อง Thanks so much, everyone. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye bye, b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 ye bye.